สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเดนมาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสเปนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามภาคเคน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านราเดโอเบรโนวิช ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่สามระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเดนมาร์กความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้เดนมาร์กจะขาดผู้เล่นหลักอย่างโยคิมแล่ อันเดรสคริสเตนเซน และราสมุสคริสเตนประกาศหลังและโมฮัมเหม็ด ดารามีกองหน้าเนื่องจากการบาดเจ็บ โดยเกมนี้ไบรอันไรเมอร์โค้ชใหม่เดนมาร์กน่าจะมาให้คริสเตียน อีริกเซน และอัลเบิร์ตกรอนบัคเป็นตัวทำเกมด้านหลังรัสมุสฮอยลุนที่ซีซั่นนี้กับแมนยูทำไปแค่ สอง ประตู แต่ในทีมชาติทำ เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบ เกมที่ลงเล่น มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปนกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สอง ประตู วันนี้สเปนจะไม่มีเปาโตเรส และดานี่กาบาคันประกาศหลังรถรีกองกลาง และลามินยามานกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บนัดนี้หลุยเดลาฟูเอนเต้เฮดโค้ชคาดว่าจะใส่เกมรุกสามประสานกองหน้าเป็นดานี่โอนโม มิเคลโอยาซาบัน และนิโก้เลียม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เดนมาร์กจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยแคสเปอร์ไมเคิล โยอาคิมอันเดอร์เซน ยานิกเวสเตอร์กา วิกเตอร์เนลสัน อเล็กซานเดอร์ มอร์เทนฮุนมัน ปีแอร์ฮอยเบีย แพทริกดอกู คริสเตียน อีริกเซน อัลเบิร์ตกรอนบัค รัสมุสฮอยลุน สเปนจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดยดาบิดรายา เปโดรปอโร บิเบียน ไอเมริคลาปอ มาร์กูกูเร มาตินซูบิเมนดี ฟาเบียนรุย เปตรี ดานี่โอนโม มิเคลโอยาซาบัน นิโก้เลียม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเดนมาร์กชนะ ศูนย์ นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ห้า นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สอง ประตูเสีย เก้า ประตู เดนมาร์กรองจ่าฝูงอย่างน้อยต้องรักษาอันดับที่ สอง ไว้เพื่อที่จะเข้าไปเล่นรอบ แปด ยูฟ่าเนชั่นลีกเกมล่าสุด ในรายการนี้พวกเขาบุกไปเสมอที่สวิตเซอร์แลนด์มา สอง ประตูต่อ สอง ที่คริสเตียน อีริกเซนโชว์ฟอร์มยิง หนึ่งจ่ายหนึ่ง ด้านสเปนการันตีเข้ารอบ แปด เนชั่นลีกแล้ว แต่น่าจะยังต้องเน้นอยู่เพื่อการันตีคว้าแชมป์กลุ่มผลงานที่ผ่านมาสเปนทำได้อย่างยอดเยี่ยมได้ไป สิบ แต้ม จาก สี่ เกมเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านถล่มเซอร์เบีย สาม ประตูต่อศูนย์นัดนี้ น่าจะสู้กันได้สนุกต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มอย่างไรก็ตามสเปนดูแน่นอนกว่าทั้งเกมรุกเกมรับน่าจะเบียดชนะได้ เปอร์เซ็นต์ที่เดนมาร์กจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่สเปนจะชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเดนมาร์กเปิดบ้านแพ้สเปนไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ